ດ້ວຍຄວາມບໍ່ເຂົ້າໃຈ ການ ເກັບເງິນຄ່າ ຈ້ຳກາຢູ່ດ່ານສະຫວັນນີ້ ຕົນຈຶ່งໄດ້ຖາມເຈົ້າໜ້າທີ່ແຖວນັ້ນ
สู่มื้อนี้มาเรื่องข่าวนี้
ແລະໄດ້ຄຳຕອບວ່າ ປົກກະຕິຄົນອື່ນເຂົາກໍໄດ້ຈ່າຍໝົດ ໄດ້ເສຍຄ່າຈ້ຳກາຄືກັນໝົດ ຖ້າບໍ່ຢາກເສຍ
ข่าวก็คือว่าจ้ำพาสปอร์ตนะ ออกสองร้อยเข้าสองร้อย แต่กี้เนาะ อุดเองก็บ่ได้ฮู้ดอก ว่าไปพาสปอร์ตมันสิได้เสียเงินบ่บ่เสียเงินบ่มีแต่เพิ่นบอกจ่ายเขาก็จ่ายเนาะเพราะว่าเว้าตามซื่อ เขาก็บ่ได้เห็นดอกป้ายว่าเออมีเสียค่าธรรมเนียมบ่บ่เสียค่าธรรมเนียมบ่เพราะว่าไปแต่กี้หั่นวุฒเทแต่อันเจี้ยสีขาวไปเพราะว่าเขาไป บิ๊กซอกบิ๊กซีซื่อ แล้วมาใส่พาสปอร์ตนี่นะ ก็เห็นหลายคนได้ยินเพิ่นว่าว่า ค่ากับค่าข้ามฟากมาหั่นนะ ค่ามาจ้ำกาหั่นนะค่าธรรมเนียมบางคนก็สองร้อยบางคนก็สามร้อย อันนี้ มีมูลความจริงหรือมีความมูลจริงจริง ให้ให้เพิ่นหั่นนะเฮ็ดป้ายซะ พาสปอร์ตไปฟรีมาฟรีบ่เสียเงิน เออ เฮ็ดป้ายประเจอโลดพาสปอร์ตไปฟรีมาฟรีบ่เสียเงินถ้ามีพาสปอร์ตสำหรับคนลาวจังซี่โลด เออแต่คนต่างชาติเสียเงินบ่เสียเงินก็พิมพ์ใส่โลดทั้งสองภาษาสามภาษาโลดภาษาลาวเนี่ยภาษาไทยเนี่ยภาษาอังกฤษเนี่ยพิมพ์ใส่ และเอาความจริง เรื่องอันพาสปอร์ตนี่นะ มันมีมาแต่ดุนแต่นานแล้วต่างแต่ว่ามันเป็นข้อเป็นข่าว แล้วก็คนหันก็บ่ฮู้ก็คิดว่าเป็นค่าทำนอกธรรมเนียมอันไปแล้วก็แล้ว แล้วก็ แรงงานนี่นะ